เอาตายห่าแล้ว กัมพูชามันยึดปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ยึดอีก3ปราสาทตาควายตาเมือนโต๊ดอะไรทั้งหมดเนี่ยเป็นของเขาเรียบร้อยแล้วแม่งเอ้ยยึดตามทหารไม่ได้ยึดตามแผนที่ปกติไม่ได้ แม่งเอ้ยมันย้ายหมุดจาก Google ยึดแบบแผนที่ Google เพื่อให้ความสะใจ เอ๊ะ Google เป็นพยานนะเว้ยก่อนหน้านี้มันเป็นของไทยมาก่อนแล้วมันมีคนมาขโมยไป <laughs> ประเทศเรากำลังถูกขโมยปราสาทจากแมป Google แล้วต่อไปแม่งไม่เอาทั้งประเทศกูไปเป็นแมปของกัมพูชาทั้งหมดแบบนี้ได้เหรอครับเอาทหารก็ออกมาตอบโต้แล้วนะบอกว่าเฮ้ยแม่งไม่มีผลทางกฎหมายแต่ทางกฎหมายมีหรือไม่มีเราจะต้องมีการตอบโต้ทางการทูตเพราะว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันแบบนี้ไม่ได้เว้ยเผลอเมื่อไหร่ตบกระบาลกูพอหันกลับไปเสร็จปุ๊บทำหันหน้าหันหลังไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นแบบนี้ไม่ได้หน้าไหว้หลังหลอกเป็นเพื่อนบ้านหน้าไหว้หลังหลอกเราก็ไม่ชอบ เป็นพรรคการเมืองที่อยู่ในประเทศ หน้าไหว้หลังหลอกตบัดสัตว์เราก็ต้องไม่ชอบอันดับแรกเลยพรรคที่มันข้ามขั้วจากประชาธิปไตยไปจับมือกับพวกอนุรักษ์นั่งร้านเผด็จการนะไอ้พวกที่นั่งร้านเผด็จการนั่นก็ข้ามขั้วไปจับมือกับไอ้พวกที่อ้างตัวเป็นประชาธิปไตยสุดท้ายตอนนี้ก็ยังกอดเก้าอี้กันอยู่แล้วทำไมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องโยนมาอยู่ที่ไอ้พรรคประชาชนอีส้มมันผิดอะไรวะ นู่นไปจัดการอุ๊งอิ๊งไปขับไล่แล้วก็ไปบอกเลยพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาธิปัตย์พวกมึงต้องถอนตัวออกมาถ้าพวกมึงไม่ถอนตัวออกมาไปกดดันพวกนี้ไม่ใช่มาบอกว่าถ้าฝ่ายค้านมึงทำดีไม่มีการรัฐประหารเกี่ยวเหี้ยอะไรล่ะที่พวกมึงออกไปทำม็อบกันเนี่ยแล้วไม่สนใจว่า กฎหมายจะเป็นยังไงอ้างบอกว่าทหารรัฐประหารเมื่อไหร่มันก็ไม่ได้โทรศัพท์มาบอกกูฝ่ายค้านก็บอกว่าแม่งก็ไม่โทรศัพท์มาบอกกูเหมือนกันแล้วกูจะทำยังไงทำหน้าที่ของฝ่ายค้านดีที่สุดแล้วแล้วจะให้ทำหน้าที่ของฝ่ายค้านคือเอาเก้าอี้ลากไปฟาดแล้วก็ออกไปโวยวายแล้วก็ออกไปร่วมกับม็อบอย่างนี้คือการทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่ดีที่สุดเลยครับ ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ ไปร่วมกับม็อบ เจริญหรือยังประเทศนี้ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยไปร่วมกับม็อบเสื้อแดง เจริญขึ้นมาหรือยังประเทศนี้ประเทศเจริญได้ด้วยการเมืองในรัฐสภาไม่ใช่เจริญได้ด้วยม็อบอย่างเดียวม็อบออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันครับผมคิดใหญ่ทำเป็นเหมือนทุกโครงการสลัดเน่า